นะครับวันนี้กิจกรรมที่ผมจะพูดถึงก็คือในเรื่องของจิตอาสาไม่ใช่แค่หน่วยงานของ ภาครัฐไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารนะฮะศิลปินนักร้องนักแสดงสื่อมวลชนต่างๆที่ติดตามรายงานข่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบนะครับก็มีอีกหลายคนนะฮะที่ทำงานอย่างหามรุ่มหามค่ำเลยทีเดียวเหมือนกับว่าเป็นเสมือนหนึ่งกับครอบครัวของเขาเองนะครับท่านแรกครับเป็นศิลปินที่มากความรู้ประสบการณ์นะครับเป็นนักแต่งเพลงเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงและก็มีหัวใจจิตอาสาวันนี้เขาทุ่มเทกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างมากเลยทีเดียวนวิทย์มหาชนครับสวัสดีครับนวิทย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นศิลปินสาวสวยนะฮะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่วงการบันเทิงมานานครับเป็นนักร้องมีคุณภาพคนหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นรุ่นพี่ของน้องๆหลายคนนะที่จะพาเพื่อนพ้องน้องพี่นั้นไปร่วมใจร่วมแรงกันช่วยกันเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาอุทกภัยครับคุณแหม่มปานามาสวัสดีครับแหม่มครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะครับและแน่นอนครับนอกจากศิลปินนักร้องนักแสดงแล้วยังมีอีกหลายส่วนนะครับวันนี้ผมได้เชิญสื่อมวลชนท่านหนึ่งครับซึ่ง เป็นคนที่เข้าไปสังเกตการณ์นะครับเข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็ติดตามรายงานกันเพื่อที่จะมาสะท้อนในหนังสือพิมพ์ซึ่งท่านเองนั้นก็เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์คนเสื้อแดงนะครับแล้วก็เป็นกรรมการบริหารพรรคประชากรไทยคุณเอกสิทธิ์หมวดทองสวัสดีครับคุณเอกสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ขอบคุณทั้ง3ท่านนะฮะเป็นไงฮะนวิทย์ครับ
ก็เพิ่งขึ้นจากน้ำมา
เพิ่งขึ้นจากน้ำมานะฮะเห็นบอกว่าใช้ชีวิตแทบจะเหมือนชาวประมงเลยทีเดียว
ครับ ก็จริงๆแล้ว เป็นหน้าที่หรือเปล่าก็ไม่ใช่
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าวันนี้เมื่อแผ่นดินเราเนี่ยได้รับทุกข์
อืม
เมื่อเราคนที่อยู่บนแผ่นดิน
ครับ
เราต้องช่วยกันแล้วก็ต้องช่วยกันเฉลี่ยความทุกข์มาคนละนิดละน้อยเพื่อให้ทุกข์นั้นหายไปจากแผ่นดินเรา
ครับ อืม ครับ
นะครับ เราก็ต้องใช้หัวใจที่เรามีหัวใจที่อาสาช่วยเหลือกัน
ครับดูจากภาพหลายๆภาพที่นวิทย์ได้ลงพื้นที่นะฮะ
ครับ
มันเป็นภาพที่สะท้อนถึงเหมือนกับเป็นความทุกข์ของครอบครัวเราเองด้วยซ้ำนะคนที่บ้านเราเลยนะฮะ
ประมาณนั้นเลย ครับ
ซึ่งเป็นภาพที่รู้สึกประทับใจนะวันนี้ต้องมาพูดกัน
ครับ
นะครับในมุมของนวิทย์เองฮะได้รวมตัวกับเพื่อนพ้องน้องพี่เข้าไปในพื้นที่ต่างๆหลายจุดมีความเสี่ยงมีความก็เรียกมีความอันตรายด้วย
ใช่ครับ
นะครับเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็จริงๆแล้วในหลายจุดที่เราเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปเพราะว่าเราอยากเราเห็นว่าความช่วยเหลือเราเห็นใจซึ่งกันและกันหน่วยงานภาครัฐ
อืม ครับ
ทุกหน่วยงานเราเห็นใจหมดว่า
อืม
ทุ่มเทเท่าไหร่
ครับ
ก็ไม่พอวันนี้เพราะว่า มหันตภัยที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มาก
มากเหลือเกิน
บริเวณกว้างนะครับกว้างมากแล้วก็แทบทุกภาคของประเทศไทย
ครับ นี่ลงทุกวันเลย
ก็แทบทุกวันนะครับคือพอช่วงหลังมาเนี่ยเราก็จะมีแต่ก่อนเราจะเล่นคอนเสิร์ตหาเงินเองเลย
ครับ ครับ
คือเล่นในกลุ่มศิลปินหัวใจอาสาเราก็จะมีพี่แหม่มพี่โจโจ้ทุกคนไปช่วยกันนะครับ
ครับ ครับ
มีน้องๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเราเยอะมากถ้าเอ่ยชื่อนี่คงไม่หมด
ครับ ครับก็มีน้องรุดด้วยนะฮะ
ครับน้องรุดด้วยรัชตะนะครับน้องปาง
อยู่ใกล้ๆกับเราเนี่ยแหละฮะ ครับ
โอ้น้องแก้วฟ้าเยอะแยะนะครับ
ทีมงาน
ศิลปินเยอะมากที่ไปช่วยกัน
เยอะเลย
เราก็เล่นดนตรีหาเงินนะครับ
ครับ อืม
ตามสถานที่ต่างๆ บ้างได้เงินมาเราก็ทำเป็นทั้งอาหารแห้ง
ครับ
พอลงพื้นที่จริง ๆ ส่วนหนึ่งเราก็ทำเป็นอาหารสด
อืม
เราก็จะได้เห็น การรวมตัวของเราเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อสักปี 49 นะครับตั้งแต่ตอนที่น้ำท่วมใหญ่ที่อุตรดิตถ์แล้วก็เข้าพื้นที่กันจริงๆแล้วก็
ครับ อืม ครับอืม เริ่มตั้งแต่ยุคช่วงแรกๆเลยทีเดียวครับ
ยุคนู้นเลยนะครับยุคนู้นก็ทำกันมาตามภาษา
ครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ศิลปินตัวเล็กๆ
ครับโอเคนะผมเชื่อว่าภาพสะท้อนที่ออกผ่านสื่อหลายๆภาคส่วนก็คงจะรู้สึกได้นะครับนั่นคือนวิทย์มหาชนไปที่น้องแหม่มปนมานะครับเป็นสาวสวยวันนี้มาในชุดแบบพร้อมลุยนะฮะตกใจฮะเห็นผมสีเขียว
ค่ะ พี่บอกว่าเอาเซอร์เซอร์อะ
นะฮะ
จริงๆมันคือตัวตนของแหม่มเลยนะ
มันเข้าคอนเซปต์วันนี้มากแล้วเบิร์นก็ใส่สีเขียวมาด้วยนะเข้าชุดพอดีเห็นบอกว่าลงพื้นที่หามรุ่งมาถึงขนาดป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียวเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ ใช่ ก็คือในช่วงหนึ่งคือจะไปคอนเสิร์ตด้วยค่ะของคอนเสิร์ตไทยสตาร์ลูกทุ่งออนทัวร์
ครับ อืม
ไปที่ภาคอีสาน 5 วันค่ะ
ครับ
ตั้งแต่หนองบัวลำพูมหาสารคามร้อยเอ็ด
อ่าฮะ
โคราช ไต่สะเข็บลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ
อืม
พอ กลับจาก
ครับ
โคราชในคืนนั้นก็คือไม่ได้พัก แล้วก็คือทางไทยสตาร์ลูกทุ่ง
ครับ ครับ
เรียกตัวไปช่วยน้ำท่วมค่ะ
อ๋อมีหลายภาพเลยโอเคเดี๋ยวพี่ยกให้นะครับโอเคนะแหม่มพูดไปเรื่อยๆครับ
นะคะก็จะมี ค่ะ ก็จะไปที่ วันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ
มัน
อยุธยาค่ะ เป็นที่แรกอยุธยาก่อนนะคะ
ครับ นะฮะภาพเยอะฮะนะฮะ
นี่จะเป็นอย่างนี้ก่อนเพราะว่าไทยสตาร์ของเราจะยึดเป็นที่สีส้มก่อนนะคะ
เอาภาพนี้นะฮะ โอเค สีส้มเป็นหลักนะฮะ
พวกเราก็ไปแจกของกันเสร็จแล้วนี่เป็นระหว่างทางนะคะ ที่พวกเราเหนื่อยแล้วพวกเราก็เลยนั่งพัก แล้วก็นั่งดูบรรยากาศนะคะ
ครับ
โดนแอบถ่าย
อันนี้ก็เป็นอาหารด้วยนะฮะมีอาหารเตรียมพร้อมเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ นั่งมองหาจระเข้กันนะคะภาพนี้ก็จะมีข้างหลังนี่ค่ะคงไม่ต้องถามว่าใครนะคะอันนี้ก็จะมีแหม่มปานามา
ครับ ครับ อืม ครับ
นางหัวฟูนี่ก็คือเพื่อนสนิทค่ะ โจโจ้โดมิแนน
ครับ อืม
แล้วก็มีคุณรัชตะนพรัตน์
ครับ
แล้วก็มีตากล้องอีกสองท่านนะคะ อันนี้ก็น่าทำท่าเหมือนกับว่าจะ
อืม แล้วทำไมต้องหันหลังให้กล้อง
ก็เหมือนกับพักเหนื่อยแล้วก็มองแบบว่าด้วยความแบบโอ้ยสังเวชนะ
อ๋อ ครับ เหนื่อยเหนื่อยนะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขกับการได้เข้าช่วย
ทำไมอะไรขนาดนี้ ไอตัวเราอะเหนื่อยไม่เท่าไรหรอกค่ะแต่มองไปที่
ครับ
คนที่ได้รับปัญหาตรงเนี้ย
ครับ
แล้วของอะคือหมดแล้วอันนี้เป็นแค่จุดจุดหนึ่งที่เราพักเหนื่อย
อืม ครับ
เราก็ขึ้นไปดู สรุปว่าวันนั้นปุ๊บ
ครับ อืม
ตังมีอยู่ติดกระเป๋าประมาณสัก300-400อะค่ะ
ครับครับ
ก็เลยทุกคนช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยให้คุณยายที่พายเรือมาอะไรเงี้ย
ครับช่วยกันลงขันว่างั้นเถอะนะครับ นะ ที่ไหนนะฮะที่โคราช
ที่ไม่ใช่ค่ะที่อยุธยา
อยุธยาครับ
คืนที่คอนเสิร์ตโคราชนั้นคือไม่ได้พักตีรถกลับมาเลย
อืม
มาถึงตรงหน้างานเนี่ย 8 โมงเช้า
ครับ อืมครับ
กับไทยสตาร์
ครับครับ
ตรงนี้ก็ไปแจกปุ๊บก็กลับบ้านโอเค
อืม
ตรงนี้เสร็จสิ้นไป
ครับ
พอกลับมาบ้านปุ๊บสสสเรียกอีก เพราะว่าหนูทำงานอยู่ที่สสสด้วยไงพี่
ครับ ทำหลายอย่างฮะ
<laughs> เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรวยแย่
หนูก็ไปรณรงค์เรื่องของบุหรี่อีก
<laughs> ครับ อ๋อฮะ
เพราะว่าหนูเป็นประชาสัมพันธ์อยู่ที่นั่น แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ในหน่วยงานด้วยอะไรอย่างนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็ไป กับ นายแพทย์กับหลาย
อืม
ๆ ท่านอะไรอย่างเงี้ยไปรณรงค์
ครับ ครับ
ขึ้นเครื่องประมาณ
ครับ
6 โมงเช้าก็ต้องไปรอที่
อืม
airport ตี 5ใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ไปทำงานแล้วก็จะกลับมาก็ประมาณ3
อืม
ทุ่ม
ครับ
ถึง4 ทุ่มอะไรอย่างนี้
อืมอืม
แล้วก็พอกลับมาปุ๊บก็รีบไปทำงานให้พี่อุ๊บวิริยะอีกที่คอนเสิร์ตมหาชัยค่ะ
โอ้ ครับโอ้โหครับ
ต่อเนื่องวันที่8แล้วค่ะที่ไม่ได้นอน
คือไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยจนหมดแรง
ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นรู้สึกว่าเหมือนแผ่นหลังเนี่ยมันเอี้ยวคอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับพักผ่อนน้อย
แล้วมันก็หายใจไม่ออกค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอ คือตอนระหว่างที่ร้องเพลงอยู่อะค่ะมันเหมือนจะไม่ไหวแล้วแต่ภายใน1 ชั่วโมงพยายามทำให้เสร็จแล้วก็รับตังค์ค่ะเรียบร้อย
อืม อ๋อ <laughs> เลยรู้สึกหายป่วย
แล้วก็สวัสดีเจ้าภาพอะไรเรียบร้อย
อ่ากลับบ้านก่อน
อันนั้นเป็นงานมหกรรมซีฟู้ดที่มหาชัยงานทะเลค่ะ
อ๋อ เออดีจัง
แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ
เกือบจะเซแล้วค่ะพอนั่งรถตู้ปุ๊บ ก็นั่งหงายอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าอาเจียนอะไรเงี้ยไม่หยุดเลย
อืม
อาเจียนไม่หยุด
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าแบบผู้จัดการคือพี่โจเงี้ย
อืม
เขาก็นึกว่าเราเหนื่อยอะไรเงี้ยเขาก็เอาน้ำให้ดื่ม
ครับ ครับอืม
ก็ยิ่งดื่มก็ยิ่งอาเจียนอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งหายใจไม่ออกค่ะมันเหมือนกับแบบตาลายแล้วแบบจะตายปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรีบแบบว่าเหยียบรถมิดเลยค่ะสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นก็คือนอนเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็เลย พาไปส่ง อ๋อ ครับครับอ๋อ
4 วัน
เนี่ยฮะอาการของน้องแหม่มนะฮะดูแล้วก็แล้วกันนะฮะแบบหมดแรงจริงๆนะฮะอันนี้เรียกหมดแรงข้าวต้มจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ 4 วันพี่หมดไป 50,000 กว่า
4 วันที่นั่น นะครับก็ถือ
ค่ะสรุปว่าก็คือตะคริวเนี่ยขึ้นหัว
ครับ อ๋อครับ
เท่านั้นนะหนูยังไม่พอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บหนูก็รีบมาคอนเสิร์ตของน้ำท่วมต่อเลยค่ะที่เวทีที่นู่นรามคำแหง
ครับที่นี่ใช่ไหม รามคำแหง
มันจะมีคอนเสิร์ตที่เหมือนกับว่าหาตังค์ไปช่วย
ครับ น้องแหม่มฮะ นิดหนึ่งฮะแบบพอดีเวลาของเราเดี๋ยวพักเบรกสักครู่นะฮะเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ
ค่ะ ค่ะได้
News and Talk นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับกลับมาพูดคุยกันต่อครับ